คลิปนี้ก็ตั้ง4นาที44 42 44 วินาทีขอบคุณมากค่ะ ทุกการสนับสนุนนะคะ หุงข้าวมันไก่ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หุงข้าวมันไก่ค่ะ น้ำตาลกับเกลือค่ะ น้ำตาล3ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนโต๊ะค่ะ มาใส่ ปรุงลงไปในข้าวนี้นะคะ ข้าวก็จะอร่อย นี่คือเราปรุงส่วนผสมทุกอย่างไปแล้วเนาะ ข้าวก็จะสวยประมาณนี้ก็เอาไปลงหม้อหุงค่ะ เตรียมหม้อไว้แล้วนะคะ นี่คือเราปรุงส่วนผสมทุกอย่างไปแล้วเนาะ ข้าวก็จะสวยประมาณนี้ก็เอาไปลงหม้อหุงค่ะ เตรียมหม้อไว้แล้วนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ ใส่รสดีไปสัก2ช้อนชานะคะเพื่อนๆ เพื่อความอร่อยของคนให้เข้ากัน แล้วก็ ใส่รสดีไปสัก2ช้อนชานะคะเพื่อนๆ เพื่อความอร่อยของ คลิปนี้ก็ตั้ง4นาที44 42 44 วินาทีขอบคุณมากค่ะ ทุกการสนับสนุนนะคะ หุงข้าวมันไก่ ขาวหรอกในการทำแบบนี้แหละค่ะเนาะ วิธีทำข้าวมันเริ่มเทข้าวใส่แล้วค่ะ ให้ข้าวมันแห้งเท่าไหร่เนาะผัดไปเรื่อยๆก่อนให้รสดี ให้น้ำตาลให้เกลือเข้ากันกับข้าวก่อนนะคะค่อยเอาไปลงหม้อค่ะ เนาะ ข้าว2ถ้วย 2ถ้วยครึ่งค่ะ2ถ้วยครึ่ง เพราะว่าลูกหลานเยอะเนาะ2ถ้วยครึ่ง คลิปนี้ก็ตั้ง4นาที44 42 44 วินาทีขอบคุณมากค่ะ ทุกการสนับสนุนนะคะ หุงข้าวมันไก่ นี่ค่ะ น้ำก็เตรียมไว้แล้ว เนาะ ทั้งปั่นผ้านะ <laughs> เช้านี้ <laughs> น้ำเราก็เตรียมไว้ในการ บางคนก็จะทุบกระเทียมใส่ด้วยนะ แต่เด็กๆไม่ชอบกระเทียมดิฉันไม่ใส่ค่ะเนาะ ไม่ค่อยลงกระทะไปผัด นี่ค่ะกองก่อน มาตั้งกระทะไก่ค่ะ เช้านี้ให้ลูกหลานค่ะ ไก่ยังไม่ได้ไปซื้อนะคะ เดี๋ยวไปซื้อหุงข้าวมันไก่ไว้ก่อน เอาตั้ง5นาทีเลยนะ คลิปนี้เนาะยาว เนาะขอบคุณทุกการสนับสนุน นี่นะคะวิธีหุงข้าวมันไก่ของยายการจะเป็นแบบนี้ กรองออกก่อน เนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไป นี่ค่ะน้ำก็เตรียมไว้แล้ว เนาะ ทั้งปั่นผ้านะ <laughs> เช้านี้ นี่ น้ำเราก็เตรียมไม่ชอบกระเทียม ไม่ใส่ นี่แหละค่ะผัดไปเรื่อยๆเนาะวิธีทำข้าวมันไก่ของยายการ นี่ค่ะเพื่อนๆได้ที่ข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาใส่หม้อค่ะเอามาใส่หม้อ ก็ใส่น้ำเข้าไปสิคะวิธีหุงข้าวมันไก่ของยายการเนาะ นี่ค่ะน้ำก็เตรียมไว้แล้ว เนาะ ทั้งปั่นผ้านะ <laughs> เช้านี้ น้ำเราก็เตรียมไม่ชอบกระเทียม ไม่ใส่ นี่แหละค่ะผัดไปเรื่อยๆเนาะวิธีทำข้าวมันไก่ของยายการ นี่ค่ะเพื่อนๆได้ที่ลงกระทะไปผัด นี่ค่ะกรองออก มาตั้งกระทะคนให้เข้ากัน แล้วก็ ใส่รสดีไปสัก2 ช้อนชานะคะเพื่อนๆ เพื่อความอร่อยของเนาะ ข้าว2 ถ้วย 2 ถ้วยครึ่งค่ะ2 ถ้วยครึ่งเพราะว่าลูกหลานเยอะเนาะ2 ถ้วยครึ่งค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะหุงข้าวมันไก่ค่ะ ไก่ของยายการ บางคนก็จะทุบกระเทียมใส่ด้วยนะแต่เด็กๆไม่ชอบกระเทียมดิฉันไม่ใส่ค่ะ เนาะ ไม่ค่อยแล้วตอนนี้ครอบครัวใหญ่เราก็จะทำเยอะหน่อยนะคะเพราะเราครอบครัวใหญ่เนาะกินทั้งวันค่ะ อะไรดำๆก็ช้อนออก ข้าวจะนิ่มไปในตัวแล้วล่ะเนาะขอบคุณทุกการสนับสนุนคลิป หุงข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็จะผัดข้าวเนาะ นี่คือสูตรใครสูตรมัน เนาะ การก็จะผัดข้าว ชอบกระเทียม ไม่ใส่ นี่แหละค่ะผัดไปเรื่อยๆเนาะวิธีทำข้าวมันไก่ของยายการ นี่ค่ะเพื่อนๆได้ที่ ข้าวค่ะ ความนัวของข้าวนะคะ ก็ใส่น้ำไปสักหน่อยนะคะ ใส่น้ำเพื่อความ ข้าวจะนิ่มไปในตัวแล้วล่ะเนาะขอบคุณทุกการสนับสนุนคลิป หุงข้าวมันไก่นะคะชอบกระเทียม ไม่ใส่ นี่แหละค่ะผัดไปเรื่อยๆเนาะวิธีทำข้าวมันไก่ของยายการ นี่ค่ะเพื่อนๆได้ที่คนเข้ากัน แล้วก็ ใส่รสดีไปสัก2 ช้อนชานะคะเพื่อนๆ เพื่อความอร่อยของข้าวขาวหรอกยายการทำแบบนี้แหละค่ะเนาะ วิธีทำข้าวมัน แล้วก็จะผัดข้าวเนาะ นี่คือสูตรใครสูตรมัน เนาะ การก็จะผัดข้าว ไก่ของการ บางคนก็จะทุบกระเทียมใส่ด้วยนะแต่เด็กๆไม่ชอบกระเทียมดิฉันไม่ใส่ค่ะเนาะ ไม่ค่อย น้ำตาลกับเกลือค่ะน้ำตาล3 ช้อนโต๊ะเกลือ1 ช้อนโต๊ะค่ะมาใส่ ปรุงลงไปในข้าวนี้นะคะข้าวก็จะอร่อยจะให้ข้าวมันแห้งเท่าไหร่เนาะผัดไปเรื่อยๆก่อนให้รสดีให้น้ำตาลให้เกลือเข้ากันกับข้าวก่อนนะคะค่อยเอาไปลงหม้อค่ะ ข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาใส่หม้อค่ะมาใส่หม้อ ก็ใส่น้ำเข้าไปสิคะวิธีหุงข้าวมันไก่ของยายการเนาะ นี่ข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาใส่หม้อค่ะมาใส่หม้อ ก็ใส่น้ำเข้าไปสิคะวิธีหุงข้าวมันไก่ของยายการเนาะชอบกระเทียม ไม่ใส่ นี่แหละค่ะผัดไปเรื่อยๆเนาะวิธีทำข้าวมันไก่ของยายการ นี่ค่ะเพื่อนๆได้ที่ นี่นะคะวิธีหุงข้าวมันไก่ของยายการจะเป็นแบบนี้ กรองออกก่อน เนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไป ข้าวจะนิ่มไปในตัวแล้วล่ะเนาะขอบคุณทุกการสนับสนุนคลิป หุงข้าวมันไก่นะคะ หุงทุกอย่างเหมือนข้าวหุงสวยธรรมดานี่แหละค่ะแต่เราเอาไปผัดเนาะสูตรใครสูตรมันนี่สูตรของยายการเนาะ ปรุงทุกอย่างลงไปในไก่ของยายการ บางคนก็จะทุบกระเทียมใส่ด้วยนะแต่เด็กๆไม่ชอบกระเทียมดิฉันไม่ใส่ค่ะเนาะ ไม่ค่อย ในการซาวแค่น้ำเดียวพอนะอุ๊ยข้าวน้ำหกนะ ซาวแค่น้ำเดียวค่ะ กรองให้สะเด็ดน้ำแล้วก็จะเอาไปผัดนะคะวิธีหุงข้าวมันไก่ของยายการจะเป็นแบบนี้ กรองออกก่อน เนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไป นี่ค่ะซาวน้ำเทออกก่อน นี่คือวิธีหุงข้าวมันไก่ยายการเนาะคลิปนี้ก็จะยาวนะคะเพราะว่า นี่ค่ะใส่น้ำเทออกก่อน คลิปนี้ก็ตั้ง4นาที44 42 44วินาทีขอบคุณมากค่ะ ทุกการสนับสนุนนะคะหุงข้าวมันไก่ ข้าวจะนิ่มไปในตัวแล้วล่ะเนาะขอบคุณทุกการสนับสนุนคลิป หุงข้าวมันไก่นะคะ นี่คือสูตรของยายการเนาะแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทำแบบไหนเนาะยายการทำแบบนี้มาโดยตลอดนะคะ เทน้ำมันใส่แล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาไปลงหม้อค่ะ ได้ที่แล้วยายการผัดได้ที่แล้ว พอข้าวได้ที่แล้วนะคะ ยายการก็เอาลงกระทะไปผัด นี่ค่ะกรองออก มาตั้งกระทะค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะหุงข้าวมันไก่ค่ะ เริ่มเทข้าวใส่แล้วค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ ใส่รสดีไปสัก2ช้อนชานะคะเพื่อนๆ เพื่อความอร่อยของ ไก่ของการ